โอ้โหฮะดูเก๋งจีนออกดอกแล้วฮะนะ นี่เห็นไหมฮะ ดอกสวยงามมากฮะ ห้าแฉกฮะ ลายสีน้ำตาลโอ้โหเหมือนลายไทยเลยนะสวยจริงๆฮะนะนี่ฮะ ดอกเก๋งจีนฮะมีทั้งดอกตูมแล้วก็ดอกบานฮะ แล้วก็ดอกตูมเล็กๆก็กำลัง มีมาด้วย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ วันนี้มาเดินตลาดนัดอีกแล้วครับผมเห็นไม้สวยๆนะ ร้านของพี่เสือแคคตัสเนี่ยนะก็เก็บมาฝากกันนะ วันนี้ถือว่า เยอะเหมือนเดิมนะเป็นตลาดนัดวันศุกร์นะฮะ ดูฮะสวยๆทั้งนั้นเลยฮะนะเด่นๆชัดๆนะ นี่ฮะ ราคาก็ตามป้ายฮะนะไม่ได้ มีทั้ง ราคาแพงๆราคาถูกๆมีหมดฮะยี่สิบบาทก็มีนะฮะนี่ ท่านจะบอกชื่อบอกอะไรก็มันเยอะเหลือเกินนะเลยก็คงไม่บอกหรอกมาดูว่าเนี่ยมัน เยอะขนาดนี้จริงๆนะสวยๆ ก็ใครที่มาเดินตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็ลองแวะมาดูฮะนะ แคคตัสสวยๆพร้อมกระถาง โอ้โห งามๆด้วยฮะเนี่ยกระถางใบละสี่ร้อยบาทดูมีหลากหลายลายด้วยนะแบบลายเซรามิกนี่แบบนี้ก็มีฮะ สวยงาม วันนี้ก็ มาแล้วก็เจอไม้เด็ดๆนะ เนี่ย เก๋งจีนนะเก๋งจีนก็ทั่วไปเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะด่างๆเนี่ยธรรมดา นะราคาก็ อยู่ที่สามสิบบาทนะ ส่วนกระถางตัวนี้กระถางนกฮูกเนี่ยหนึ่งร้อยบาท นะ แต่วันนี้มาเจอเก๋งจีนที่ชุดใหญ่ออกดอก เนี่ย กระถางนี้สามร้อยบาท โอ้ยดูดอกของเขาฮะสวยงามมากๆเลยนะ ดอกห้าแฉกสีน้ำตาลนะ สวยงามถือว่าน่าเลี้ยงฮะน่าเลี้ยงนะใครที่ชอบไม้ตระกูลพวก ทนทานอยู่ในแบบทะเลทรายเนี่ยก็สวยๆแบบนี้นะ ร้านพี่เสือแคคตัสก็ลองแวะมาดูกันนะตลาดนัดนะ นี่แถมมี เดี๋ยวพาไปดูอีกนะ สวยๆอีกชุดหนึ่ง อันนี้ เป็นแท่งอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ตัวนี้ อิรุซามุนี่ อิรุซามุดูฮะสวยๆเหมือนปุยนุ่นเลยฮะนะเนี่ยกำลังออกดอกเลย เนี่ยตัวนี้ราคา หนึ่งพัน บาทนะ เนี่ยดอกเต็มไปหมดเลยฮะนี่กำลังตุมๆเนี่ย ถ้าดอกบานทุกดอกพร้อมกันเนี่ยโอ้โหมันสะพรั่งนะฮะสวยงามมากๆเลย นะ งั้นใครสนใจก็แวะมาได้ฮะนะตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์มีทั้งวันอังคารและก็วันศุกร์นะ ร้านพี่เสือมีพ่อค้าแม่ค้ายินดีต้อนรับอยู่ทุกวันนะฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ